แม้จะเป็นบิ๊กดีลในฝันของเดอะค็อปเมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่จนถึงตอนนี้หลังฤดูกาลเปิดฉากฟาดแข้งกันมา 2 เดือนเต็มๆ ติอาโก้ อัลคันทาร่าเพิ่งจะลงมาวาดลวดลายให้ลิเวอร์พูลได้เพียง 1 เกมครึ่งเท่านั้นครับ คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับหมอนี่กันนะทำไมติอาโก้ถึงยังไม่สามารถลงเล่นได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักที หาคำตอบเหล่านี้ไปกับคอนเทนต์ที่ว่าด้วยพักเลยกำหนด ตกลงติอาโก้เจ็บอะไรกันแน่ ย้อนกลับไปช่วงต้นซีซั่น ติอาโก้ อัลคันทาร่า นักเตะใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งเปิดตัวกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2 วันต่อมาเยอร์เกนคล็อปใส่ชื่อของเขาบนม้านั่งสำรอง ในเกมบุกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ทันทีครับ ตอนแรกไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้าตัวจะได้โอกาสลงสนามตั้งแต่แมตช์นี้หรอก เพราะติอาโก้แทบไม่ได้ซ้อมกับทีมด้วยซ้ำ แต่หลัง 45 นาทีแรกจบลงด้วยสกอร์ 0-0 และเชลซีเหลือผู้เล่นน้อยกว่า เปิดมาครึ่งหลัง คล็อปตัดสินใจเปลี่ยนหมอนี่ลงไปแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันแบบเซอร์ไพรส์แฟนบอลสุดๆ สำหรับติอาโก้วันนั้นอาจมีช็อตผิดพลาดจังหวะทำทีมเสียจุดโทษก็จริง แต่โดยรวมผลงานของเจ้าตัวก็จัดในระดับน่าพอใจอยู่ครับ และนอกจากผลงานในสนามแล้ว การลงเล่นปุ๊บปั๊บแบบนี้ ยังยืนยันว่าตัวของติอาโก้ไม่มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตด้วยไทม์ไลน์ดังกล่าวเขาพร้อมเป็นกำลังหลักให้คล็อปได้ไม่ยาก แต่ขึ้นชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่เคยมีอะไรง่ายอยู่แล้ว หลังจบเกมกับเชลซีไม่กี่วันผลตรวจโควิด -19 ของอาคันทาร่าดันกลายเป็นบวก เขาต้องกักตัวจนกว่าระยะของเชื้อจะปลอดภัย เท่ากับว่าหมอนี่พลาดลงเล่นให้ลิเวอร์พูล2 week ทั้งแมตช์กับอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่าครับ โดยเตียโก้เข้ารับการตรวจหาเชื้ออีกครั้งก่อนทำศึกเมอร์ซี่ไซด์กับเอเวอร์ตัน ถึงจุดนี้ผลตรวจออกมาเป็นลบ เขาพร้อม comeback ลงสนามให้ลิเวอร์พูลแล้ว และ line up เกมวันนั้นก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง บอสจัดการส่งเตียโก้เป็นตัวจริงมันซะเลย ทว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเกมนี้นี่แหละ อย่างที่ทราบกันว่าลิเวอร์พูลเสียเวอร์กิลฟานไดตั้งแต่ต้นครึ่งแรก และอีกหนึ่งปัญหาคือเตียโก้มาโดนเข้าหนักบริเวณหัวเข่า แม้เขาจะฝืนเล่นต่อจนจบ 90 นาที แต่เมื่อได้ตรวจเช็คอย่างละเอียดหลังจบเกมสโมสรก็ออกแถลง ว่าในรายของฟานไดต้องเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าข้อเข่า ค่อนข้างแน่นอนว่าฤดูกาลนี้ของเวอร์กิลต้องจบลงแล้ว ส่วนเคสของอาคันทาร่าหมอนี่ได้รับการยืนยันว่าเขาเจ็บหัวเข่าด้วยอีกคน แต่ความรุนแรงไม่หนักเท่าฟานไดและไม่ถึงกับต้องผ่าตัด อาจพักฟื้น 2-3 สัปดาห์น่าจะกลับมาลงสนามได้เหมือนเดิม ประเด็นคือกำหนดการ 2-3 วีคที่ว่านั้น ปัจจุบันล่วงเลยมาเกือบ 2 เดือนแล้วครับ คือหากตามข่าวเราอาจได้เห็นเจ้าตัวกลับมาซ้อมเดี่ยวใน session เบาๆได้บ้าง แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดเตียโก้ก็ยังสลัดอาการบาดเจ็บไม่หลุดสักที โดยล่าสุดไม่กี่วันก่อนบอสออกมาอัปเดตถึงลูกทีมรายนี้ ว่าหลังสแกนหัวเข่าติอาโก้อย่างละเอียด พวกเราก็พบทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีคือไม่มีส่วนไหนหักหรือฉีกขาด คุณอาจคิดว่าเยี่ยมเลยในเมื่อไม่มีอะไรหัก อีก 2-3 วันเขาต้องกลับมาได้แน่ๆแต่ในความเป็นจริงหากคุณได้รับผลกระทบบริเวณหัวเข่า มันไม่มีอะไรง่ายหรอกนะ และตรงนี้แหละปัญหา ผมบอกไม่ได้ว่าเขาจะหายเมื่อไหร่ อาจใช้เวลาอีก 2-3 อาทิตย์ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเตียโก้ การสัมภาษณ์ของคล็อปหนนี้ถูกนำมาวิเคราะห์กันครับ ว่าแม้การบาดเจ็บของเตียโก้จะไม่ถึงกับต้องผ่าตัดเข่าก็จริง แต่ความรุนแรงนั้นหนักกว่าที่คาดการณ์กันไว้ในตอนแรก เนื่องจากเจ้าตัวอาจมีอาการกระดูกบวมและช้ำแทรกซ้อนด้วย โดยวิธีรักษาที่ดีที่สุด คือต้องรอเวลาให้ร่างกายเยียวยาตัวเอง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่คล็อปบอกไว้ ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเตียโก้จะหายเมื่อไหร่ พวกเราทำได้แค่รอเท่านั้น และสิ่งสำคัญที่ต้องไม่ลืมคือหากอาคันทาร่าจะ comeback เขาต้องกลับมาแบบ 100% จริงๆครับ เพราะถ้าไปเร่งรีบหรือตะบี้ตะบันใช้งานนักเตะแล้วเจ็บซ้ำขึ้นมานี่งานหยาบแน่ๆ